สวัสดีครับผมอัศวินสุริยชัยอัศวินเกษตรออนไลน์ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่ปูเป้นะครับบ้านนางเติงตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครหลังจากที่ดูแลกันมานะครับปีครึ่งนะฮะเราก็มาติดตามดูผลงานว่าเป็นอย่างไรแล้วก็วันนี้เราจะมาฟังเทคนิคการดูแลต้นทุเรียนของพี่ปูเป้ว่าเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับพี่ปูเป้ครับ
สวัสดีค่ะ
เทคนิคพี่ปูเป้ดูแลอย่างไรพี่ต้นทุเรียนของพี่ขนาดนี้ณตอนนี้ใส่ปุ๋ยยังไงบ้าง
อ๋อ ณตอนนี้นะคะก็คือ อ่าใส่ปุ๋ยเม็ด นะคะ ใส่ปุ๋ยเม็ดเอ่อคือใส่ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม
ครับ
ทุกๆเอ่อใส่ปุ๋ยเม็ดทุกๆยี่สิบวัน
ยี่สิบวันครั้งโอเคครับ
ยี่สิบวันต่อครั้งหนึ่งสำหรับต้นเอ่อต้นนี้ประมาณสองปีกว่าแล้ว
ความสูงประมาณสัก
เกือบเกือบเกือบสามเมตรเนาะ
สามเมตร สามเมตรเนี่ยพี่ใส่ประมาณเท่าไหร่พี่ปริมาณ
ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเลยนะครับ
<laughs> ใช่สำหรับต้นนี้นะคะต้นไทร
เจซีเจซี หกสามสาม เนาะปุ๋ยเม็ดส้มนะครับ
เจซีหกสามสามปุ๋ยเม็ดส้ม
โอเคครับผม
แล้วก็ ถ้าต้นเล็กๆก็จะใส่ประมาณสามกำมือ
เล็กๆ เล็กๆนี่สูงประมาณเท่าไหร่พี่
สูงประมาณเมตรเมตรหนึ่งอย่างต้นนั้นนะคะ
อ๋อเม็ดหนึ่งประมาณสามกำมือนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามเม็ดเนี่ย
ค่ะ อ่า
ต้อง
หนึ่ง
หนึ่งกิโล
พี่ใส่นะคือหนึ่งกิโล
พี่อ๋อพี่
พี่ใส่หนึ่งกิโล
เป็นแนวทางนะของพี่นะ
บางคนอาจจะใส่น้อยกว่าหรือมากกว่า
น้อยกว่า โอเค
นะคะ อ่า แล้วก็ ใส่ปุ๋ยน้ำอ่าของ เจ ซี ปุ๋ยน้ำสีสหาย
สี่สหาย
อ่า ซึ่งก็มี อ่าฮิวสอง
นิ้วสอง
คือไคโตซานสองใช่ไหม
ครับผม
อ่าฮิวสองอ่าต่อน้ำสิบสิบหกอ่า สิบหกลิตร
ถังของพี่สิบหกลิตรเนาะ
นะคะถังถังของพี่มันไซส์สิบหกลิตร
สิบหกลิตรโอเค
อ่าใส่ฮิวสองประมาณอ่าก็คือตามจำนวนลิตร
ตามจำนวนลิตร
อ่าสิบหกสี่สิบหกเลย
สิบหกซีซี
สิบหกซีซี
โอเค
ฮิวสองแล้วก็ใส่อ่า plus one
plus one
อ่ากรดอะมิโนอะมิโนจำเป็นสิบแปดชนิด
ครับ
นะคะ plus one ก็ใส่ประมาณสิบ
สิบซีซี
สิบซีซี
โอเค
อ่าแล้วก็ใส่ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
เจ ซี สามศูนย์หนึ่งนี่ก็ประมาณสิบ
สิบซีซี
มันโตแล้วอ่ะนะทุเรียนพี่โตแล้วพี่ก็เลยใส่ประมาณสิบซีซีแล้วก็ใส่
ครับโตแล้วโตแล้ว
เจ ซี Acme จำนวนอ่าจำนวนลิตรก็คือสิบหกลิตรไอ้สิบหกซีซี
สิบหกซีซีอ๋อซีซีละลิตร
อ่า ซีซีละลิตร
อ่าอัตราส่วนสรุปสี่ตัวนี้
ใช่ ใช่
ผสมรวมกันเลย
ผสมรวมกันเลย
โอเคในถังเดียว
แล้วก็พ่นใช่
แล้วก็พ่นเนาะพี่บูเบ้พ่นเองใช่ไหมครับ
พ่นเองค่ะ
มีทีมงานช่วยพ่นไหม
ไม่มี
ไม่มี
ทำเองทำเองเพราะว่า
<laughs> ดูแลเอง
บางทีเราเราไปใช้ทีมงานหรือใช้คนอื่นบางทีเขาไม่ว่างหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้นทุเรียนมันจะตาย
อ๋อครับผมก็เลยต้องทำเอง
อืม ใช่
โอเค
ทุกๆเอ่อตอนนี้มันเริ่มโตใช้ทุกๆสิบวัน
สิบวัน
แต่ก่อนใช้ทุกๆเจ็ดวันสำหรับอ่าปุ๋ยน้ำ
ครับ ครับ
ค่ะพ่นตอนให้ดีก็คือพ่นตอนเช้าแต่จริงๆพ่นทุกเวทุกเอ่อได้ทุกเวลา
เวลาไหนก็ได้แต่ให้ดีควรเป็นตอนเช้า
เช้าเที่ยงเย็นได้หมด ค่ะแต่พี่ก็เลยพ่นตอนเช้า
โอเค ครับผมโอเคตอนนี้เป็นสิบวันครั้งสิบวันครั้งนะครับในการพ่นเนาะ
อ่า สิบวันครั้ง อ่า
โอเคเครื่องพ่นของพี่ก็สิบหกลิตร
สิบหกลิตร
พอดีพอดีไม่หนักไม่เบา
ไม่ไม่หนักไม่เบาก็โอเค
<laughs> ไม่หนักไม่เบา ยี่สิบลิตรมันจะหนักไปเนาะ
ได้อยู่ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ได้ผลงานแบบนี้เนาะ
อ่าได้แบบนี้
แบบนี้เลยนะฮะโอ้ดูใบครับเพื่อนๆครับ
อือฮึ
เป็นไงพี่พี่ว่าใบสุดยอดพอใจไหมขนาดนี้
เขียวหนานะ
อืม
พี่ว่าดีแต่ตอนแรกก็คือมัน มันเป็นเชื้อรานะตอนแรกๆมันเป็นเชื้อราพี่ก็ดูแลมันใช้เอ่อไตรโคเดอร์มา
ครับ ใช้ไตโคโดมา
อ่าผสมกับน้ำมะพร้าวหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอามาพ่นตรงที่มันมันจะเป็นเขียวๆเลยนะเชื้อราตอนแรกๆอ่ะ
อ๋อ ครับผมโอเค แบบนี้เลยใช่ไหมโอ้ตอนนี้ก็
อืม ใช่
ต้นใหญ่ดีนะครับลำต้นอวบใหญ่เนาะ
ใหญ่
ครับผมทรงสวย แล้วก็อ้าวอีกเรื่องหนึ่งพี่
อืม
การให้น้ำโอเค ลืมไปเลย การให้น้ำของพี่ปูเป้ให้น้ำยังไงพี่
การให้น้ำของพี่เอ่อคือ น้ำของเราเนี่ยมันจะมาจาก <coughs> ตรงมันจะเป็นห้วยอะนะ
เป็นห้วยครับผม
อ่าแล้วเราก็ใช้แบบเอ่อ matching กับโซลาร์เซลล์แล้วก็
โซลาร์เซลล์
ใส่เป็นสปริงเกอร์แบบนี้
ครับ
นะคะดินตรงนี้มันเป็นดินดินร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทรายนะฮะ
อ่าดินดินดินภูเขาอ่ะดินภูพานเพราะเราอยู่บนภูพาน
โอเค ดินภูพาน อ่าบนภูพานนะครับ
อ่าพี่สำหรับพี่นะพี่พี่คิดว่าเหมาะก็คือวันเว้นวัน
วันเว้นวันนี่คือ
พื้นที่ตรงนี้นะ
ของพี่ปูเป้เนาะพื้นที่ตรงนี้เหมาะแบบนี้แต่ละคนก็ลองปรับดูนะครับ
อ่าฮะ ใช่
ที่นี่คือวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
แล้วก็ได้แบบนี้
ได้แบบนี้
โอเค นานไหมพี่ให้น้ำแต่ละครั้ง
ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่แต่ละแถวเนี่ยนะก็คือเอ่อพี่จะเอ่อสลับสลับนะก็คือสองสองแถวสองแถวเพราะเรามีหลายมีวาล์วอยู่สามสี่วาล์วแต่ว่าวาล์วฝั่งเนี้ย
ครึ่งชั่วโมง โอเค อืม ครับผม
ทุกทุกเอ่อครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมง
ครับผม
ทีละสองแถว
อืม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 
อ่า
โอเคครับผมก็ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ปูเป้ไม่เคยทำเกษตรใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ค่ะ
อาชีพเดิมก็คือเป็นทัวร์นำเที่ยว
ทำทัวร์
ทำทัวร์เนาะ
เป็นไกด์นำเที่ยว
การนำเที่ยว
ทำทัวร์ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรถึงได้มานะครับ
เพราะเพราะเพราะโควิดแต่ว่ายายแม่ของพี่อ่ะแม่ของพี่เขาบอกว่าเขาขอบคุณโควิดเพราะไม่งั้นพี่ก็ทำไม่ได้
เพราะโควิด ขอบคุณ
<laughs> ทำไม่เป็น
อ๋อ ขอบคุณโควิดทำให้ลูกกลับมาบ้าน
<laughs> ทำให้ลูกกลับมาบ้าน
แล้วก็มาดูต้นทุเรียน
มาตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะปลูกอะไรยายก็แม่ก็บอกว่าปลูกอะไรก็ได้ที่มันขายได้โลหนึ่งร้อยขึ้น
ครับ อ๋อ เอาจำนวนเงินเป็นตัวตั้งเลยนะ
เออ เออแต่แต่
ขายอะไรก็ได้
ใช่
โลละร้อยขึ้นเพราะว่าแม่เคยขายพืชที่แบบโลละร้อยขึ้น
ใช่ ใช่ใช่
ผักหวาน
ผักหวาน
นะผักหวานกิโลละสามร้อยสี่ร้อย
ใช่
ทีนี้ก็เลยบอก อ่ะโจทย์ก็คือปลูกอะไรก็ได้ที่
โลละร้อยขึ้น
โลละร้อยขึ้น ก็คือทุเรียนนั่นเอง
ใช่แต่ตัวตัวพี่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้ชอบกินทุเรียนแต่ว่าแม่กับน้องเขาชอบกิน
อ่า เอา อืม แม่เราชอบกินทุเรียนครับผม
ก็เลยเออ ใช่ก็เลยลองปลูกให้เขากิน
สรุปใครเป็นคนปลูกครับ
แม่เป็นคนปลูก
แม่เป็นคนปลูก
อือฮึ
ปลูกแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ใช่ไหม ตามที่พี่เล่าผมฟังเนาะ
ใช่ อืมใช่
สุดท้ายก็
อ่าดูแลไปเถอะ เพราะว่ายายบอกว่า อ่ายอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้ว
ยายจะดูแลผักหวานแล้ว ทุเรียนนี่มันปวดหัวดูแลยากเหลือเกิน
อ่า อ่าให้
โรคเยอะแกว่าอย่างงี้
โอเคให้ลูกดูแลแทนพี่ปูเป้ก็เลยรับช่วงต่อแทนเลยนะครับ
อืม รับช่วงรับช่วงมาดูแล
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้พี่ปูเป้เป็นคนดูแลประมาณปีครึ่งไหมพี่
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเลยนะครับที่เทคโอเวอร์มาดูแลนะฮะ
<laughs> เออทุเรียน
ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับครึ่งปีหรือเกือบปีแม่ดอก็ปล้ำกันอยู่ดูแลกันอยู่สุดท้ายแกก็ ไม่ไหวครับก็เลยต้องให้พี่ปูเป้มาดูแล
<coughs> ใช่ค่ะ ตอนตอนแรกๆเราเราใช้หลายอย่างนะ
เนาะ ครับ
อ่า เออเขาเรียกอะไรนะไอไอ ไอน้ำหมัก อะไรจุจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะให้รากมันเดินอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โอใช้หลายตัวเนาะ ครับผมครับผม
แต่มันก็แบบทำไมมันไม่โตทำไมมันไม่เดินทำไมมันจะตาย
<laughs> แต่ตอนนี้เป็นไงพี่
โตแล้วก็เป็นที่น่าพอใจพี่ว่าพี่ว่าสำหรับพี่เป็นที่น่าพอใจ
โตแล้วนะ ครับผม ใบมันเลยนะครับใบมันใบหนายอดมาแต่ละยอดเอ่อต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่แบบเราตัดแต่งกิ่งไปแล้วแล้วก็ทรงสวยเนาะแบบสวยมากงามมากต้นข้างๆกันดูดูครับดูดูต้นข้างๆกันอ่ะมาดูต้นนี้หน่อย
อืม อืม ต้นนี้ต้นนี้ก็โตนะ
ต้นนี้ก็โตนะต้นนี้เออสวยสวยสวย
แถวแถวนี้เป็นแถวแรกที่เราปลูก
อ่าสามเมตรเลยนะตอนนี้ครับ
ใช่
สามเมตรแล้วนะครับนี่ กิ่งก้านสาขา
ดิดูสิ
โอเคเห็นว่ามีคนมาดูเป็นตัวอย่างด้วยใช่ไหมพี่มาปรึกษาหน่อยเนาะ
มา มาค่ะมา
มาแล้วเนาะ
ได้มา
เออมาปรึกษาคนทำ
แต่บางคน
ทำไกด์ทำทัวร์เนี่ยนะ
<laughs> พี่ก็ว่าอยู่งงๆอยู่แต่บางคนเขาก็ ทำตามเรา
ครับผม
เราได้มันเหมือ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 นแก้วน้ำอ่ะเราใส่น้ำลงไป
อ่า
บางบางคนเขาก็ล้นออกมาบางคนเขาก็ไม่รับ
ไม่รับอืม
รับแต่ว่าเฮ้ย ใส่แต่ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเขาก็ไปซื้อปุ๋ยเจนซีมาใส่แต่ว่าเขาบอกว่า
ครับ เออ
ไอ้คนที่มาขายต้นทุเรียนอ่ะเขาให้ปุ๋ยน้ำมามันก็แพงนะเขาจะใช้ปุ๋ยน้ำตัวนั้นแหละ
อ๋อ ครับครับ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ตายหมดแล้วทุเรียนเขา
ครับก็คือไม่ครบสูตรตามที่เราทำเนาะ
อืมเขาเขาไม่ได้ทำแบบที่ที่ควรเท่าที่ควรจะเป็นไงมันก็เลยตาย
อ่าแต่ว่าพี่ปูเป้นี่คือทำตามสูตรหมดเลย เนาะ
พี่ทำตามที่คุณอัศวินบอก
ครับ
ให้ซื้อปุ๋ยอะไรช่วงไหนมันเป็นโรคอะไรเราก็ทำตาม
ปุ๋ยเม็ด ครับปุ๋ยน้ำ
อืม ซึ่งมันไม่แพงเลยนะปุ๋ยอ่ะ
เนาะ
ถ้าถ้า
มันไม่แพงนะพี่นะ
อ่าเทียบใส่ บางคนซื้อต้นทุเรียนมาต้นพันห้าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะ แล้วซื้อปุ๋ยไม่ไม่ได้กี่ร้อยเลยแต่ของพี่ซื้อซื้อชุดชุดใหญ่มันก็
อืม ครับ
ชุดใหญ่ไอ้สี่ตัวเนี่ยสามพันสี่พัน
ครับ
แล้วใช้มาปีครึ่งแล้วมันยังไม่หมดเลยนะ
นะ
โอ้
โอ้โหมันคุ้มค่านะครับ
พี่ว่า คุ้มคุ้ม
บางคนเนี่ยแค่ต้นทุเรียนต้นเดียวก็พันห้าแล้วเนาะ
ใช่พันห้าแล้วมา
แต่
เปรียบเทียบกับปุ๋ยที่คุณใส่
ครับ
แล้วเขาคิดเล็กคิดน้อยบางคนอ่ะนะก็เอออะไรเงี้ยเราเราก็ไม่ว่าเขาหรอกแต่เขาก็เจอมาเยอะแต่ว่าพี่ว่าปุ๋ยเจนซีอ่ะ
อ๋อครับผมครับผม
สำหรับทุเรียนแล้วแล้วก็เรามาได้สุขภาพเราด้วยมันมันไม่ใช่เคมี
ครับผม
เยอะขนาดนั้นไง
อืมพี่ปุ๊เป้ครับแปลงนี้ทั้งแปลงกี่ต้นนะครับเฉพาะทุเรียน
อืม อ่าทุเรียนสามสิบห้า
ทุเรียนสามสิบห้าต้น
ใช่ค่ะ
เงาะอีก
ยี่สิบ
ยี่สิบต้นโอเคตอนนี้ก็ เอาเป็นว่าที่ต้นโตๆแบบนี้นะครับ เกินครึ่งนะครับ ผมดูแล้วก็คือทรงสวยงามมากสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปูเป้นะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์การใช้จริงนะครับ ว่าพื้นที่แบบนี้ทำยังไงแบบไหนใช้ปุ๋ยเม็ดอย่างไรกี่วันครั้ง
ค่ะ อือฮึ
ปุ๋ยน้ำอย่างไร แล้วก็การให้น้ำเป็นอย่างไร ต้องมาฟังจากเจ้าของสวนโดยตรงนะครับ
จ้ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่ปูเป้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ